มองย้อนกลับไปในอดีต วันที่ท่านเคยชี้หน้าด่าพระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้รู้สึกผิดบาปจนกัดกินใจ แต่ท่านกลับขอบคุณวันนั้น เพราะหากไม่มีความโกรธที่ถึงที่สุด ท่านคงไม่พบความสงบที่เหนือกว่า เพื่อนๆครับ ปุ๋ยที่เหม็นที่สุด กลับทำให้ดอกไม้เบ่งบานได้งดงามที่สุด อดีตที่เลวร้ายไม่ใช่โซ่ตรวนที่ฉุดรั้ง แต่มันคือปุ๋ยที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราโหยหาแสงสว่างมากกว่าคนทั่วไป ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะเลือนหายไปในอายตนะนิพพาน ท่านได้ฝากพุทธสุภาษิตบทหนึ่งที่พระศาสดาเคยตรัสสอนท่าน และท่านได้ใช้มันเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตจนถึงหยดสุดท้าย ที่ว่า อักโคเทนะชิเนโกทัง แปลว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ทำไมถึงต้องชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ เพราะการชนะด้วยความโกรธที่แรงกว่า มันคือการต่อความยาวสาวความยืด มันคือการสาดน้ำมันเข้าหาไฟ เพื่อหวังจะให้ไฟดับ ผลลัพธ์มีเพียงอย่างเดียว คือทุกอย่างจะมอดไหม้ไปพร้อมกัน แต่การชนะด้วยความไม่โกรธ คือการถอนฟืนออกจากกองไฟ เมื่อไม่มีฟืน ไฟย่อมดับไปเองตามธรรมชาติ นี่คือชัยชนะที่เด็ดขาด เพราะมันไม่มีศัตรูให้เหลืออยู่จองเวรกันอีกต่อไป เมื่อพระอักโกสกะละสังขารไป สิ่งที่ท่านทิ้งไว้ไม่ใช่ตำราพระเวทอันวิจิตร ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติในฐานะพราหมณ์มหาศาล แต่ท่านทิ้งความว่างที่เต็มเปี่ยมไว้ให้เรา ท่านพิสูจน์ให้เห็นว่า วาจาที่เคยอาบยาพิษ สามารถกลายเป็นคำอธิษฐานที่บริสุทธิ์ได้ และหัวใจที่รุ่มร้อนสามารถกลายเป็นบ่อน้ำที่เย็นฉ่ำได้ หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เพื่อนๆอยากให้โลกจดจำเราในฐานะคนที่ดี มีเหตุผล คนที่มีเมตตาจิตพอที่จะให้อภัย หรือจดจำในฐานะยักษาพญามาร ความโกรธอาจทำให้คุณดูน่าเกรงขามในชั่วครู่ แต่ความเมตตาจะทำให้เราอยู่เป็นนิรันดร์ในความทรงจำของคนที่รักเราทั้งปวงครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันทั้ง 8 ตอน จากประตูพระเวฬุวัน สู่ท้องพระโรง และมาจบลงที่ความสงบใต้ร่มไม้ เรื่องราวของอักโกสกะภารทวาชพราหมณ์และพี่น้อง จะยังคงทำหน้าที่เป็นประทีปส่องทางให้เราในยามที่ใจมืดบอดด้วยความโกรธเสมอๆ ดัง แขกที่ไม่ได้รับประทานอาหารในบ้านเรา เราเองก็จะเป็นเจ้าของอาหารนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ขอให้ทุกๆท่านสมดั่งใจที่มุ่งมา่ปรารถนาในทุกสิ่งที่ดีงาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ